สาริกาลิ้นทองทำให้พูดขายเก่งขึ้นไหมคะสวัสดีจ้าอนุโมทนาจ้าเดินทางปลอดภัย สาริกาลิ้นทองทำให้พูดขายเก่งขึ้นไหมคะอยากขายพูดให้ลูกค้าซื้อทุกคนเลยค่ะถ้าสาริกาลิ้นทองทำให้มึงพูดเก่งจริงมึงป่านนี้เนี่ยคนพูดแข่งกับกูทั้งประเทศแล้วกูว่า คงไม่มีกูคนเดียวอะนะคงจะมีสารพัดคนที่ขึ้นมาพูดนะถ้าสาริกาลิ้นทองมาทำให้มึงพูดเก่งได้ อ่ะกูท้าเลยมึงไปเอาสาริกาลิ้นทองที่ว่าเก่งฉกาจฉกาจฉกันมาที่ไหนมาแล้วมึงพกมาอมไว้ใต้ลิ้นก็ได้อะแล้วมึงลองมานั่งพูดแข่งกับกูมึงลองดูใครจะพูดล้ำไหนไฟดับกัน กูดูซิระหว่างมึงมีสาริกาลิ้นทอง กับกูมีสาริกากระโถนเนี่ยกูดูซิใครจะเก่งกว่ากันใครจะพูดไวกว่ากัน ใครจะพูดไม่ทันใครมามึงสาริกาลิ้นทองกูสาริกาลิ้นกระโถน มาดิกูไม่ใช่ลิ้นทองนะลิ้นกระโถน กูดูซิ มึงอยากจะพูดเก่งมึงก็ต้องไปฝึกหัดในการพูดใช้วิธีในการพูดทักษะในการพูด มึงจะพูดในสิ่งที่มีข้อมูลเป็นประโยชน์มึงก็ต้องรู้จักหาข้อมูล หาข้อมูลที่เป็นประโยชน์หาข้อมูลที่เป็นอรรถเป็นธรรมเวลามึงพูดมึงจะได้พูดถูกต้องตามข้อมูลที่มึงจะพูด มึงต้องมีความรู้จากหลักเกณฑ์หลักการในสิ่งที่มึงจะพูดมึงจะได้พูดได้ฉะฉานคล่องปากขึ้นใจ แล้วการที่คนจะซื้อของมึงเพราะมึงมีทักษะดีในการพูดของมึงมีคุณภาพดี ของมึงมีคุณประโยชน์ เขาต้องการซื้อมึงต้องการขาย demand supply ต้องการ เขาถึงจะตัดสินใจซื้อของมึงไม่ใช่เพราะสาริกาลิ้นทอง มันมีเหรอสาริกาลิ้นทองทำให้มึงขายของดี มันอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาใจของมึงทำให้มึงประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต มันมีมาที่ไหนสาริกาลิ้นทองกูถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องปัญญาอ่อน พอเวลากูพูดมึงก็บอกว่าดูถูกเหยียดหยามวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของพวกมึง ก็มึงดูสิวัตถุโบราณอะไรเนี่ยไอ้วัตถุอะไรนะเขาเรียกนะเครื่องรางของขลังของมึงเนี่ยมันทำให้คนมีความเห็นผิด คิดว่าสาริกาลิ้นทองจะสามารถดลบันดาลให้มึงขายของดีได้คิดว่าสาริกาลิ้นทองจะดลบันดาลทำให้มึงพูดเก่งได้ ทำว่าสาริกาลิ้นทองทำให้มึงเนี่ยสามารถพูดจาแล้วคนเนี่ยซื้อของมึงทุกชิ้นทุกอันได้ ถ้าสาริกามันทำงานได้ขนาดนั้นคนในโลกจะมีใครเสื่อมอะไรล่ะ ป่านนี้มันจะมีคนเจ๊งมันจะมีบริษัทเจ๊งเหรอ ป่านนี้ทุกวันนี้มันจะมีคนขายของไม่ดีเหรอ มันจะมีเศรษฐกิจไม่ดีเหรอกูถามแค่เนี้ยถ้าสาริกาลิ้นทองมันทำได้จริง พอเวลากูพูดความจริงก็ยอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้นี่ไงกูถึงด่าว่าปัญญาอ่อน เพราะอะไรก็มันหลอกคนมันลวงคนมันเอาความเห็นผิดคนมาขวางต่อปัญญาในการรู้ตามความเป็นจริง มึงโดนหลอกเนี่ย อ่ะมึงตอบกูสิไม่โดนหลอกยังไงมึงโดนหลอกว่าอะไรอ๋อสาริกาลิ้นทองทำให้มึงพูดเก่งขายของดีเนี่ยเรียกว่าโดนหลอก มึงจะบอกว่ามึงไม่โดนหลอกได้ยังไงมึงจะบอกว่าเป็นความเชื่อได้ยังไงเป็นความเชื่อที่เป็นความเชื่อปัญญาอ่อน โอ้ยอาจารย์สาริกาลิ้นทองเขาเอาไว้เสริมเสริมอะไรเสริมความปัญญาอ่อนมึงละสิ ไม่ได้เสริมความรู้ความสามารถไม่ได้เสริมทักษะอะไรในชีวิตมึงเลยเสริมความปัญญาอ่อน เข้าใจหรือยังว่ามันเสริมอะไรเสริมความปัญญาอ่อนมึงให้ยิ่งขึ้นไป เสริมความโง่มึงให้เจริญรุ่งเรืองแต่เสริมปัญญามึงให้ถดถอย นี่ไงกูถึงบอกปัญญาอ่อนแล้วมึงมาบอกว่ากูดูถูกเหยียดหยามความเชื่อก็ความเชื่อมึงน่าดูถูกไหมล่ะ กูดูถูกเลยกูไม่ได้ดูผิดเลยแม้แต่ประการเดียวถ้าจะบอกว่ากูดูถูกก็ถูกต้อง เพราะกูดูถูกต้องเลยว่านี่มันหลอกลวง กูไม่ได้ดูผิดเลยกูดูถูกเลยแหละ ไม่ได้มีอะไรผิดเลยที่กูพูดทุกอย่างถูกต้องหมด มันมีที่ไหนมึงลองฟังดูดิสะแหกหูแหกตาดูบ้างสิที่มึงเชื่อกันมามันเชื่อถูกหรือเปล่า ขนาดกูบอกให้เข้าใจขนาดนี้มึงยังไม่เข้าใจกัน ยังจะมาหาว่ากูดูถูกความเชื่อคนอื่น ก็กูดูถูกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องปัญญาอ่อน กูไม่ได้ดูถูกไม่ได้ดูผิดเลย วันนี้กูด่ามันมากเลยเนี่ย เพราะกูได้น้ำผึ้งมะนาวมาผสมน้ำขิง เขาให้มาวันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการในการด่าของกูทุกวันนี้นะมีสปอนเซอร์เยอะมากในการสนับสนุนการด่า คนซื้อเครื่องขยายการด่าให้กูถึง3จอจอขนาด27นิ้ว สะท้อนหน้าจอออกจากโทรศัพท์กูให้กูมองเห็นพวกมึงเนี่ย ว่าพิมพ์อะไรมาบ้างกูจะได้ด่าได้ชัดเจนนี่เครื่องขยายการด่า3เครื่อง ขยายออกไปจากโทรศัพท์โทรศัพท์มันเล็กกูมองไม่ทัน นี่กูเรียงจอหน้าจอกูเลยทุกวันนี้กูเหมือนจะเป็นประธานาธิบดีเข้าไปทุกวันรอสิรอสั่งยิงขีปนาวุธนี่จอกูนาเต็มเลย นี่วันนี้มาอีกแล้วนี่น้ำผึ้งมะนาวผสมน้ำขิง ช่วยถนอมคอกูในการด่าอย่างเป็นทางการ นี่ ลูกศิษย์กูก็เอามาให้ ช่วยในการด่าอย่างเป็นทางการ ล่าสุดโรงพยาบาลยันฮีสนับสนุนการด่ากูอย่างเป็นทางการอีก ด้วยการเอาน้ำมาให้กูแดก น้ำวิตามินวอเตอร์หาเหวอะไรไม่รู้สารพัดจะขนมาให้กูแดก โรงพยาบาลยันฮีเพื่อเสริมสุขภาพร่างกายให้กูแข็งแรงเพื่อขยันในการด่า ขยายยันสุขภาพแล้วก็ ไม่ใช่ขยายหน้าจอไม่ใช่ขยายหลอดคอหลอดลมกูอย่างเดียวนะขยายสุขภาพกูในการด่าด้วย วิตามินเกลือแร่เอามาให้กูเพื่อให้กูมีพลังงานในการด่าได้แรงขึ้น มึงดูแต่ละคนสนับสนุนกูอย่างเป็นทางการมาก สะเทือนทุกวงการกูเนี่ยสะเทือนของจริง สะเทือนมากเดี๋ยววันนี้จะมีกรมยุทธการอะไรนะอะไรวะไอ้กรมอะไรวะ กรมอะไรวะ กรม กลยุทธ์อะไรสักอย่างกองทัพไทยอะไรสักอย่างเนี่ย วันนี้เอาน้ำมาให้1,000 แพ็คอนุโมทนาด้วยกลยุทธ์หาอะไรว่าจำไม่ได้เอ้ย อาจารย์วานหยิบน้ำให้อาจารย์แพ็คหนึ่งสิ น้ำหน้าบ้านอ่ะ น้ำที่เขาเอามาวางไว้ให้ที่ผ้าคลุมไว้ แล้วก็เอาน้ำยันฮีมาแพ็คหนึ่งด้วย น้ำขวดเหลืองก็ได้ของยันฮีอยู่ตรงนี้มั้ง อาจารย์ไม่กลัวหรอครับไปรถบัสติดแก๊สจะกลัวเพื่อ คนเรามันจะตายมึงจำไว้มึงหนีให้ตายมึงก็ตาย มึงไม่ตายเพราะรถมึงก็ตายเพราะเครื่องบิน มึงไม่ตายเพราะเครื่องบินมึงก็ตายเพราะเรือ มึงไม่ตายเพราะเรือมึงก็ตกบันไดตาย มึงนอนอยู่เฉยๆมึงก็ตาย ใครในโลกจะสามารถหนีจากความตายได้ ถ้ามึงทำเหตุทำปัจจัยทำกรรมทำวิบากของมึงมาแล้วมึงไม่มีทางที่จะสามารถหนีจากเหตุปัจจัยนั้นได้ แต่ถ้ามึงไม่เคยสร้างวิบากหรือไม่เคยสร้างเหตุปัจจัยในการทำกรรมนั้นมา ต่อให้มึงเข้าไปอยู่ในเหตุปัจจัยนั้นขนาดไหนก็ตามมึงก็ไม่ตายเพราะเหตุปัจจัยนั้น เพราะอะไรก็มึงไม่ได้ทำมา ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีโรคระบาดเต็มไปหมดในประเทศ พระภิกษุของพระองค์เนี่ยก็ติดโรคระบาดเต็มไปหมด พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เข้าไปช่วยปฏิบัติพัดวีลูกศิษย์ของตน สาวกของพระองค์ด้วยการเช็ดตัวบ้างหาหยูกยาให้กินบ้างนวดเฟ้นบ้าง สาวกถามพระองค์เลยว่าพระองค์ ไม่กลัวเหรอ ที่มีคนเนี่ยติดเชื้อติดอะไรต้องมากมายเป็นโรคระบาดพระองค์เนี่ยมาปฏิบัติพัดวีพระภิกษุสงฆ์สาวกของพระองค์เองเนี่ยไม่กลัวติดเหรอ พระองค์บอกว่าถ้าเราเคยทำกรรมกับเรื่องนี้มายังไงเราก็ติดแต่นี่เพราะเราไม่เคยทำกรรมเรื่องนี้มายังไงเราก็ไม่มีทางติดโรคภัยแค่เจ็บนี้ มึงเข้าใจหรือยังยอมรับตามความเป็นจริง ยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมมึงก็ตาย มึงทำหน้าที่อะไรสร้างเหตุปัจจัยในความตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แต่เมื่อเราตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วถ้าวันหนึ่งมันจะตายมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง แต่มึงพยายามหลบเลี่ยงทุกอย่างเพราะอะไรมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างเดินสู่ความตายมึงหนีความตายไม่พ้น ถ้าเหตุปัจจัยมันเดินไปสู่ความตายว่ามึงจะต้องตายตามเหตุตามปัจจัยด้วยการโดนรถชน มึงหนียันตายมึงก็หนีไม่พ้นมึงจะหนีถนนแค่ตายให้ตายมึงจะหนีบ้านหนีรถให้ตายแต่วันหนึ่งมึงจะต้องประสบอุบัติเหตุเพราะรถยนต์ ตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตัวมึงเอง